สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรมมารายงานตัวครับผม ก็ผ่านกันไปแบบสดๆร้อนๆนะครับ กับเหตุการณ์ดาวมฤตยูย้ายราศีนะครับ เรามาดูกันครับว่าครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายราศีไปแล้วเนี่ยจะส่งผลอะไรกับลัคนาราศีเกิดของท่านบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ก็อยากจะขอกำลังใจนะ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะทำการเจาะลึกดวงชะตาลัคนาราศีเมถุน ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม 2565 นะครับ เราเริ่มนับกันตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 นะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับ ว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมถุน ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ แล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกัน เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนครับ ในเรื่องของหน้าที่การงาน จะบอกว่านะมันก็ทรงตัวได้เป็นอย่างดีก็พูดได้ประมาณนึงแหละนะ แต่ความเป็นจริงแล้วครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนก็จะต้องรับมือเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เปลี่ยนแปลงไปมานะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบหน้าที่การงานของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเสริมเติมแต่งในอาชีพการงานของท่านนะครับ โดยเฉพาะการรับมือกับปัญหาความยุ่งยากความวุ่นวายความซับซ้อนต่างๆ ปัญหาลับๆจากบุคคลที่ไม่หวังดีที่อยู่ลับๆนะครับ ที่คอยนินทาลับหลังเราอยู่ก็เป็นได้นะครับ รวมไปถึงในชั่วโมงนี้ครับ ผู้ใหญ่ในสายการงานของท่านเนี่ยอาจจะมีแผนในการเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานนะ ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบต่อท่านโดยตรงก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนบางท่านครับ ถึงขั้นจะต้องเจอเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเจ้านายใหม่ก็ยังเป็นไปได้เลยนะครับผม และแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นตัวท่านก็จะต้องคอยรับมือเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการต้อนรับสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆปัญหาใหม่ๆนะครับเราก็ต้องไปหาวิธีแก้ไขด้วยบางอย่างมันก็ไม่คุ้นเคยเนาะอะไรแบบนี้นะครับแต่นั่นก็คืออุปสรรคที่อยู่ตามหน้างานของท่านเท่านั้นเองนะครับก็ยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงหนักหนาแต่อย่างใดนะครับ หากตัวท่านครับมองสิ่งเหล่านี้มองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปเป็นเรื่องของข้อดีนะมันก็จะส่งผลทำให้ท่านเนี่ยมีทัศนคติที่เป็นเลิศนะครับก็จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงขององค์กรและการเปลี่ยนแปลงของตนเองไปสู่การพัฒนาที่ดีกว่าเดิมนะครับและจะนำสิ่งดีๆโอกาสต่างๆเข้าสู่ตัวเองได้เป็นเช่นกันแต่หากท่านมองไปในเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องร้ายๆนะกลับกลายเป็นว่าตัวท่านก็จะต้องมีเรื่องหัวเสียเพราะการไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ในจุดนี้ครับมันเป็นผลมาจากดาวพฤหัสครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวพฤหัสได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนหน้าที่การงานและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะครับเฉพาะแค่ดาวพฤหัสดวงเดียวครับก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของท่านแบบค่อยเป็นค่อยไปโตขึ้นทีละ step อะไรแบบนี้เนาะ โตขึ้นทีละ step อย่างมั่นคงนะเพราะ คำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นครับดาวมฤตยูเนี่ยก็ยังไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศด้วยนะในชั่วโมงนี้ครับดาวมฤตยูก็ได้ตำแหน่งทำหน้าที่โยกกับดาวพฤหัสบดีนะครับผลของดาวมฤตยูครับจะทำให้มีเรื่องยุ่งยากซับซ้อนเรื่องลับๆเนี่ยเข้ามาวนให้ท่านกังวลใจนะในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับแต่หากมองในมุมที่ดีเนี่ยตัวท่านหากแก้ปัญหาไอ้พวกลับๆเหล่านี้ได้สำเร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นที่มานะกลายเป็นเวทีให้ท่านได้โชว์ผลงานในการแก้ไขปัญหาต่างๆและท่านก็จะได้มีพอร์ตผลงานนะครับเอาไปโชว์เอาไปแสดงทำให้ท่านได้รับโอกาสพิเศษในภายภาคหน้าก็เป็นได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นครับการที่ดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนวินาศหากเราพูดให้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยคำว่าเจ้าเรือนวินาศครับก็จะหมายถึงกลุ่มงานอาชีพอิสระอาชีพฟรีแลนซ์ธุรกิจสีเทาธุรกิจที่พูดถึงเรื่องของการกำจัดและการทำลายนะครับงานที่ต้องใช้พละกำลังนะงานที่จะต้องวิ่งเต้นงานอีเวนต์งานเบื้องหลังนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานในกลุ่มนี้นะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับนะแทนที่ว่าตัวท่านจะต้องพบเจอปัญหากลับกลายเป็นว่าจะต้องมี งานดีๆเนี่ยแห่รุมเข้ามาหาท่านเป็นอย่างมากนะครับผมเขาเรียกว่าจะเป็นชั่วโมงกอบโกยโอกาสดีๆกอบโกยทรัพย์สินผลกำไรจากเรื่องของหน้าที่การงานได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับจะส่งผลทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาอย่างต่อเนื่องหากินกันแบบยาวๆกันไกลไกลๆกันได้เลยทีเดียวนะครับ และในขณะเดียวกันครับดาวเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและสุภะในตัวนะก็ได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะครับในช่วงนี้ครับดาวเสาร์ก็จะได้ตำแหน่งทำหน้าที่โยกกับดาวพฤหัสในเจ้าเรือนการงานด้วยนะในมุมนี้ครับอาจจะมีเหตุเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกับผู้ใหญ่ในสายงานของท่านสักเท่าไหร่นะผู้ใหญ่ในสายการงานของท่านครับอาจจะมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามาแทรกแซงงานเดิมนะอาจจะเป็นงานที่ท่านไม่คุ้นเคยและไม่ถนัดก็เป็นได้เช่นกันต้องบอกว่าในจุดนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งนะไม่ได้มีการกลั่นแกล้งแต่อย่างใดนะครับแต่จะเป็นลักษณะผู้ใหญ่อยากจะปรับเปลี่ยนทำให้ทุกอย่างมันลงตัวมากขึ้นแต่เผอิญตัวท่านก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงตัวท่านอาจจะต้องเจอเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงกลับใจไปมาของผู้ใหญ่ที่มอบโอกาสดีๆให้กับท่านนะครับวันนี้ก็ได้รับโปรเจกต์หนึ่งอีก 2-3 วันก็ได้รับอีกโปรเจกต์หนึ่งก็เป็นได้นะหรือบางท่านบางคนครับก็ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวเจ้านายใหม่จากเดิมเจ้านายเก่าลาออกแล้วมีเจ้านายใหม่เข้ามาแทนที่นะครับก็จะส่งผลทำให้ท่านจะต้องไปศึกษากลยุทธ์วิธีการทำงานใหม่ๆจากรูปแบบแผนการงานใหม่ๆที่เจ้านายคนใหม่ได้ให้ไว้นั่นเองนะครับ อีกมุมนึงครับเป็นไปได้ว่าคำว่าเจ้าเรือนสุภะเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของการเดินทางไกลนะตัวท่านก็จะมีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานครับหรืออาจจะต้องมีการเดินทางเพื่อไปทำงานอย่างต่างที่ต่างถิ่นไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตามนะเป็นการเดินทางที่มากขึ้นกว่าเดิมเป็นพิเศษนั่นเองนะครับการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานก็ล้วนแล้วแต่จะต้องมีการปรับตัวปรับจูนนะหรือเรียนรู้สิ่งต่างๆจากสถานการณ์ใหม่ๆนะจากสถานที่ใหม่ๆอยู่ประมาณหนึ่งนะครับและแน่นอนว่าเหตุการณ์เหล่านี้ครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้โอกาสพบเจอสิ่งดีๆนะนำพาสิ่งดีเข้าสู่ชีวิตของท่านนำพาชีวิตเข้าสู่ความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ และทั้งดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ครับต่างก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีทั้งคู่นะเมื่อท่านได้ผ่านปัญหาจากผู้ใหญ่นะครับหรือผ่านปัญหาเรื่องของการเดินทางเหล่านี้ได้สำเร็จนะก็จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่านได้เป็นอย่างดีนะครับโอกาสนั้นก็จะมีการต่อยอดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะไปรับสิ่งดีๆต่างๆนานาแต่แขนงเป็นหลายขั้นหลายตอนนะครับเพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่ทำการค้าครับเปิดธุรกิจงานด้านการตลาดงานเซลล์นะครับกลุ่มอาชีพที่จะต้องพึ่งพาอาศัยหุ้นส่วนและลูกค้านะครับผม ก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับผู้ที่ทำงานประจำเป็นอย่างมากเหมือนกันเนาะตัวท่านอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการในเรื่องของคุณภาพสินค้าหรือคุณภาพบริการของธุรกิจของท่านนะครับเพื่อให้ตรงยุคตรงสมัยตรงโจทย์กับผู้บริโภคในยุคปัจจุบันก็เป็นได้นะครับและแน่นอนว่าช่วงเวลานี้ครับตัวท่านก็จะหมดเวลาไปกับการเรียนรู้นะไปเสาะแสวงหาสินค้าหรือบริการใหม่ๆเพื่อมา พัฒนาธุรกิจของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับ และเป็นไปได้ว่าตัวท่านก็จะมีโอกาสขยับขยายธุรกิจของท่านนะบางคนก็จะเป็นลักษณะขยายสาขานะครับบางท่านก็จะเป็นลักษณะหันมาใช้เครื่องมือนะบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเอาไปทำงานออนไลน์เอาไปค้าขายออนไลน์ไปยังที่ต่างถิ่นต่างๆเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับตัวท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ในจุดนี้ครับมันมีประเด็นนิดนึงนะเป็นเรื่องของภัยแฝงที่เข้ามาอย่างลับๆนะครับมันก็มีเข้ามาเช่นกันนะในจุดนี้ครับผมจะไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนักนะเพราะหากตัวท่านได้เรียนรู้หรือไปบังเอิญเจอกับภัยแฝงในเรื่องของธุรกิจของท่านเนี่ยและสามารถเรียนรู้และจัดการกับปัญหาต่างๆด้วยตัวเองปัญหามันจะกลายเป็นทรัพย์ครับแบบคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะเพียงแค่อยากจะแนะนำว่าคอยรับมือกับปัญหาภัยแฝงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบธุรกิจค่าใช้จ่ายต้นทุนต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นภัยแฝงที่จะทำให้ท่านจะต้องปรับเปลี่ยนทิศทางทางธุรกิจของท่านนั่นเองนะครับ และทุกการเปลี่ยนแปลงครับก็จะนำพาไปสู่ผลกำไรที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะหากินกันแบบยาวๆไกลๆกันได้เลยทีเดียวละครับและนี่เป็นเหตุที่มาจากดาวพฤหัสครับนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะซึ่งคำว่าปัตตนิในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสความหมายไปที่คู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าและหุ้นส่วนและผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจนะครับดาวเจ้าเรือนลูกค้ามาอยู่ที่ภพเรือนการงานแบบนี้และยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีแบบนี้ตัวท่านก็จะได้รับการซื้อขายจากลูกค้าที่มียอด ใหญ่ขึ้นนะการขยายสาขาก็มีอย่างต่อเนื่องระยะยาวนะครับสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดีเพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับหรือกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ในช่วงเวลานี้ครับผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือเนี่ยอาจจะกำลังพิจารณางานใหม่หรือพยายามเรียกตัวท่านไปร่วมงานกับเขาเป็นกรณีพิเศษก็เป็นได้นะครับถ้าตัวท่านมีโอกาสได้รับงานใหม่จากการชักชวนของผู้ใหญ่แล้วก็เมื่อทำได้แล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสสร้างความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับเป็นผลมาจากเสน่ห์เมตตามหานิยมของตัวท่านครับที่จะทำอะไรณช่วงเวลานี้เนี่ยก็ดูจะเป็นอะไรที่เข้าตาผู้ใหญ่อยู่เสมอเลยนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับเป็นไปได้ว่าผู้ที่สนใจที่ไปทำงานอย่างต่างที่ต่างถิ่นนะหรืองานที่ต้องพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะงานโลจิสติกงานขนส่งงานท่องเที่ยวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนะครับหากท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหางานต่างที่ต่างถิ่นหรือกลุ่มงานเหล่านี้อยู่ครับบอกได้เลยว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะมีทั้งแนวไปสมัครแล้วก็ได้รับโดยทันทีก็เป็นได้รวมไปถึงการถูกชักชวนไปร่วมงานก็เป็นได้เช่นกันนะครับหากเป็นกรณีถูกชักชวนไปร่วมงานอันนี้เนี่ยจะมีภาษีที่ดีกว่านะจะมีโอกาสได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างรวดเร็วนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับผู้ที่กำลังจะได้รับงานใหม่นะครับผม และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นผลมาจากดาวศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและวินาศนะซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้ครับดาวศุกร์ก็ไปทับลัคนาของตนเองและได้ตำแหน่งเป็นถึงจุลจักรนะครับคำว่าจุลจักรหากให้แปลให้ง่ายๆตรงตัวเนี่ยก็คือการมีเสน่ห์เป็นทรัพย์นั่นเองนะหากท่านจะหางานใหม่ไปสมัครงานใดๆก็จงงัดเอาเสน่ห์ของท่านเนี่ยแหละครับออกมาแสดงตัวตนออกมาแสดงความรู้ความสามารถออกมาแสดงความหล่อความสวยความเซ็กซี่ของท่านนะครับออกมาโชว์กันอย่างให้เต็มที่นะเพราะจุดนี้นี่แหละที่จะเป็นโอกาสทำให้ท่านได้งานใหม่ๆจากเสน่ห์เมตตามหานิยมของตนเองที่แท้จริงเลยล่ะนะครับผม นอกจากนั้นครับดาวศุกร์ในช่วงนี้ครับก็ยังได้ตำแหน่งทำหน้าที่โยกกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริและลาภะนะครับและดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วยนะมาดูจุดนี้กันนิดนึงคำว่าอริครับสำหรับหัวข้อนี้นะจะโฟกัสความหมายไปที่ลักษณะงานที่อาจจะไม่ตรงความต้องการของท่านสักเท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งว่าจะไปสมัครงานใดๆก็ต้องมีคู่เปรียบเทียบมีคู่แข่งแต่ท้ายที่สุดแล้วเสน่ห์ของท่านครับดันแรงกว่าดันฮอตกว่าก็สามารถเอาชนะคู่แข่งคู่เปรียบเทียบเพื่อให้ได้งานใหม่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ส่วนคำว่าเจ้าเรือนสุภานะครับก็จะหมายถึงโชคลาภและความสำเร็จนะและในสถานการณ์นี้ครับก็สามารถแปลได้ว่าหากเพียงตัวท่านนะครับใช้เสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวเองนะ งัดออกมาแสดงให้เต็มที่นะครับก็จะสามารถเข้าถึงความสำเร็จนะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานที่กำลังแสวงหาอยู่ได้สิ่งดีๆที่เกินความคาดหวังได้ซะอีกนะบางทีครับอาจจะเป็นลักษณะหลายๆที่หลายๆบริษัท หรือผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยกำลังจะแย่งตัวซื้อตัวท่านไปร่วมงานก็เป็นได้นะและต่างก็จะพากันเสนอสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยให้ท่านมาพิจารณาก็เป็นได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นครับดาวศุกร์ก็ยังได้ตำแหน่งโยกกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคนะครับในจุดนี้ก็สามารถให้ความหมายได้ว่าผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือครับหรือคนเฒ่าคนแก่เนี่ยต่างก็สนใจในตัวท่านและก็อยากจะชักชวนตัวท่านมาร่วมงานนั่นเองนะนอกจากนั้นนะคำว่าเจ้าเรือนสุภะยังหมายถึงเรื่องของเดินทางไกลหรือทางไกลนะก็จะส่งผลทำให้ท่านได้รับงานที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรืองานที่ต้องมีลักษณะการเดินทางมากมายเป็นพิเศษก็เป็นได้เช่นกันนะครับ และที่สำคัญครับดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคนะงานตัวนี้ครับเหมือนจะเป็นโชคลาภให้กับตัวท่านเลยนะจะส่งผลทำให้ท่านได้สิ่งดีๆโอกาสดีๆรางวัลดีๆมากมายมากกว่าที่ท่านคาดหวังไว้ซะอีกนะถึงแม้บางจุดบางมุมครับอาจจะไม่ใช่เป็นงานที่อยู่ในฝันของเราที่ท่านแสวงหาสักเท่าไหร่แต่หากในมองในรูปแบบของผลประโยชน์ที่ได้รับกลับมานั้นกลายเป็นสิ่งที่ดีครับสร้างความเจริญรุ่งเรืองนะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวท่านได้มากมายอย่างแน่นอนหากพิจารณาที่ผลประโยชน์นะที่ควรจะได้งานตัวนี้ท่านก็ควรจะรับนะครับจุดนี้ก็ฝากเอาไปพิจารณาด้วยละกันนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของการเงินนะครับผมนะหลังวันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับตัวท่านอาจจะต้องมีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ประมาณนึงละนะโดยค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่แล้วครับก็จะหมดไปกับการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลโรคภัยไข้เจ็บนะครับหรือจะเป็นลักษณะนำเงินไปแต่งเสริมเติมหล่อนะเพื่อสร้างเสน่ห์เมตตามหานิยมและเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็เป็นได้นะครับ หรือจะเป็นค่าใช้จ่ายที่หมดไปกับเรื่องของสังคมต่างๆนะอย่างเช่นเดินทางไปทำภารกิจกับสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะบางท่านอาจจะได้รับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็จะต้องเดินทางไปร่วมพิธีงานศพและมีค่าใช้จ่ายในจุดนี้ก็เป็นได้นะครับ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลที่อยู่อาศัยหรือสมาชิกในครัวเรือนของท่านก็เป็นได้นะบางท่านก็มีเหตุต้องโยกย้ายสถานที่ทำงานครับต้องหาที่อยู่ใหม่นะก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ก็เป็นได้นะ หรือแม้บางท่านครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมดูแลบ้านนะ เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกหรือปรับปรุงที่อยู่อาศัยเอาไปเป็นร้านค้าเอาไปเป็นที่ทำมาหากินต่างๆนานาก็เป็นได้นะครับเรียกว่ามีเหตุการณ์ค่าใช้จ่ายแบบจุกจิกจุกจิกนะจ่ายเงินหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันก็เป็นได้นะครับตัวท่านก็จะต้องคิดทบทวนวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายณช่วงเวลานี้ให้ดีด้วยนะครับผม แต่ท้ายที่สุดแล้วครับการเงินที่เสียไปณช่วงเวลานี้ครับมันเหมือนกับเป็นการลงทุนซะมากกว่านะหากหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยสิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาครับมันก็คือเรื่องของความสะดวกสบายหรือหากเอาไปลงทุนนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินนั่นก็หมายความว่าก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินจำนวนมากมายในอนาคตก็เป็นได้เช่นกันนะครับเพียงแค่จะต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะครับช่วงเวลานี้เป็นจัดการให้รอบคอบนะอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดอะไรที่จำเป็นจะต้องลงทุนก็จัดให้หนักจัดให้เต็มก็ได้นะทำแบบนี้อยู่ให้ได้เป็นใช้ได้นะครับผม และนี่ก็เป็นผลมาจากดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะหรือเจ้าเรือนสังคมนะจะเป็นรูปแบบสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับและดาวอาทิตย์ครับก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรเนี่ยแปลง่ายๆก็คือลุยแล้วรวยนะแต่ในกรณีนี้อาจจะพูดใหม่เป็นลงทุนแล้วรวยก็เป็นได้นะครับ นอกจากนั้นครับดาวอาทิตย์ก็ยังโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวนั่นหมายความว่าก็จะต้อง คิดคำนึงถึงค่าใช้จ่ายสำหรับตัวเองนะเยอะมากเป็นพิเศษณช่วงเวลานี้นะหรือจะต้องมีสิ่งที่ต้องลงทุนกับตัวเองเพื่อผลประโยชน์ในอนาคตก็เป็นได้นะครับนอกจากนั้นครับดาวพุธก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคำว่าพันธุก็จะหมายถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะรวมถึงข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่อยู่ในครัวเรือนนะและก็ยังหมายถึงสมาชิกในครัวเรือนด้วยนะครับและแน่นอนว่าหากตัวท่านนะ ขอโทษครับ ตัวท่านเองก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านเรื่องของสมาชิกในครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ อีกมุมนึงครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะก็ได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะครับในช่วงเวลานี้ครับดาวเสาร์ก็จะได้ตำแหน่งทำหน้าที่เล็งกับดาวอาทิตย์และดาวพุธที่ภพเรือนการเงินนะครับมรณะตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าตายนะครับแต่หากจะเป็นเรื่องของการเงินเงินทองทองเนี่ยมรณะตรงนี้จะหมายถึงตัวท่านมีโอกาสที่จะ รับรู้นะหรือได้รับทรัพย์สินมรดกนะก็มีแต่ต้องคอยบริหารจัดการทรัพย์สินมรดกต่างๆที่ได้มาณช่วงเวลานี้ให้ดีเท่านั้นเองนะเป็นไปได้ว่าตัวท่านก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดกจากครอบครัวจากญาติพี่น้องคนสนิทของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงคำว่ามรณะครับนะในเรื่องนี้ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการสูญเสียก็เป็นได้นะครับเป็นไปได้ว่าในชั่วโมงนี้ครับตัวท่านอาจจะได้รับข่าวการสูญเสียนะและก็ต้องหมดเงินไปกับภารกิจในจุดนี้นะครับแต่ท้ายที่สุดครับเมื่อผ่านเหตุการณ์ต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของโอกาสทางด้านการเงินที่ดีเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะอย่างเช่นการมีทรัพย์สินมรดกเข้ามาสู่ตัวท่านนะเป็นต้นนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่เรื่องของโชคลาภนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนี้ครับชาวลัคนาราศีเมถุนตัวท่านจะมีโชคลาภเข้ามาแบบแรงๆแบบจังๆเลยนะจากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะครับผมหากเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะก็เป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือเนี่ยกำลังจะมอบโอกาสดีๆให้กับตัวท่านเอาไปทำงานนะเปรียบเสมือนการถูกรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตก็ได้หากท่านได้รับงานจากผู้ใหญ่ท่านนี้นะครับ หรือหากเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือครับอาจจะมีฝันหรือมีลางสังหรณ์อะไรพิเศษนะท่านก็ลองตามตัวเลขที่ผู้ใหญ่บอกกล่าวมาแล้วกันเอาไปเสี่ยงโชคเอาไปเสี่ยงดวงก็จะมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภในจุดนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงหากบางท่านครับได้มีโอกาสเดินทางนะไปทำภารกิจใดๆไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวหรือไปทำงานหรือไปเยี่ยมเยียนเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้เนาะระหว่างเดินทางก็จะมีโชคลาภเข้าสู่ตัวท่านนะครับหากเดินทางไปทำงานเนี่ยตัวท่านก็พบโอกาสดีๆโอกาสพิเศษนะอย่างเช่นว่ากะว่าไปขายของสัก 1,000 บาทอะไรเงี้ยแต่ผลลัพธ์กลับมากลับได้ติดไม้ติดมือมา 2,000 บาทอะไรแบบนี้นะครับผม ดังนั้นนะในเดือนนี้พยายามเดินทางหน่อยนะครับนะมันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับหรือหากเดินทางไปแล้วนะครับแวะซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือนะก็จะมีโอกาสได้รับโชคลาภในจุดนั้นด้วยก็เป็นได้เช่นกันนะ <chuckles> โอเคย้ำอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้พยายามขยันเดินทางหน่อยเป็นใช้ได้นะครับ และนี่ครับมันก็จะเป็นเหตุผลมาจากดาวอังคารและดาวราหูที่สถิตอยู่ที่ภพเรือนโชคลาภนะครับไปทำมุมโยกกับดาวพระเกตุที่สถิตอยู่ที่ภพเรือนสุภะนะก็จะทำให้ผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือเนี่ยหรือเรื่องของการเดินทางมอบโชคลาภให้กับท่านอยู่นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับท่านก็ยังมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟุกๆและก้อนเล็กๆจากเด็กๆจากสมาชิกในครัวเรือนของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นเด็กๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ยบังเอิญไปพบเจอทรัพย์สินเข้าของที่มีค่าหรือได้รับโอกาสดีๆต่างๆแล้วนำมาบอกต่อหรือมามอบต่อเข้าสู่ตัวท่านอะไรแบบนี้เนาะเป็นช่วงเดือนที่มีความน่าอิจฉาเป็นอย่างมากเลยนะครับชาวลัคนาราศีเมถุน ไปต่อกันที่เรื่องของความรักนะครับณช่วงเวลานี้ครับในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้สวีทหวานแหววสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวท่านและคู่รักคู่ครองเนี่ยต่างให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานกันเป็นอย่างมากนะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่รักกันนะครับเพียงแต่ว่าต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานจึงไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะครับแต่อย่างน้อยนะครับก็อยากจะแนะนำว่าช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันหาเวลามาสวีทหวานแหววกันบ้างนะครับเพื่อเติมแต่งสีสันชีวิตคู่นะและความรักของท่านก็ยังสามารถดำรงไปกันอีกยาวๆไกลๆเป็นไปได้อย่างดีนั่นแหละนะครับก็ไม่อยากให้อยู่กันแบบจืดๆเนาะพยายามเติมสีสันให้กันบ้างก็เป็นใช้ได้นะครับ นั่นเป็นผลมาจากดาวพฤหัสครับนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วเนี่ยก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนความรักด้วยนะดาวความรักไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนการงานและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะครับและนั่นก็จะหมายความว่าชีวิตของท่านครับกำลังเข้าสู่ชีวิตการทำงานนะครับถึงไม่ค่อยมีเวลาไปสวีทหวานแหววกันสักเท่าไหร่นะแต่เนื่องด้วยดาวพฤหัสครับได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะก็ต่างคนต่างก็เร่งทำมาหากินเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับชีวิตรักชีวิตคู่มีแต่ความเจริญพากันไป เป็นชีวิตเศรษฐีร่วมกันในอนาคตก็เป็นได้นะครับ สำหรับคนโสดครับในเดือนนี้ตัวท่านจะมีเสน่ห์ทางเพศที่ฮอตและก็รุนแรงมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะมีใครอีกหลายๆคนเนี่ยพร้อมที่จะจับจ้องนะอยากเข้ามาเข้าถึงตัวท่านอยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับและเป็นไปได้ว่าในเดือนนี้ครับตัวท่านก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการที่จะเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นชีวิตคู่ของท่านก็เป็นได้นะครับโดยบุคคลที่ใกล้เคียงที่สุดณชั่วโมงนี้เนี่ยก็จะมีพื้นฐานนิสัยที่แลดูจะเป็นผู้ใหญ่สักนิดนึงนะหรือไม่งั้นก็จะเป็นลักษณะการได้พบรักกับคนต่างพื้นที่ต่างถิ่นไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตามนะครับในสมัยนี้ครับโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทำให้โลกแคบลงนะก็ทำให้ท่านเนี่ยอาจจะแบบว่าสื่อสารกับคนต่างที่ต่างถิ่นเหมือนแค่อยู่ปากซอยบ้านก็เป็นไปได้นะจ๊ะ จุดนี้ครับเป็นผลจากดาวศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและวินาศไปสถิตทับลัคนาและได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะครับคำว่าปุตตะในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสความหมายไปที่คนใหม่ๆที่กำลังวนเวียนเข้ามาในชีวิตนะครับส่วนคำว่าวินาศครับก็จะหมายถึงความรักแบบลับๆที่ไม่สามารถเปิดเผยได้หรือมีรสนิยมทางเพศที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะแต่ทั้งหมดทั้งปวงกลายเป็นเสน่ห์นะครับนะแบบจุลจักรนะก็คือการมีเสน่ห์ที่ฮอตเวอร์แล้วก็แรงมากนะครับเสน่ห์ตัวนี้สามารถดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านในชั่วโมงนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับดาวศุกร์ก็ยังได้ตำแหน่งหน้าที่เล็งกับดาวอังคารและดาวราหูไปในตัวนะครับผมที่ภพเรือนลาภะหรือภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จนะในจุดนี้ก็จะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ตัวท่านครับต้องไปพบเจอกับใครสักคนที่มาจากต่างที่ต่างถิ่นนะครับไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตามหรือคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ใจถึงเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นได้เช่นกันนะแต่หากเป็นกรณีพ่อม่ายแม่ม่ายหรือผู้ที่เคยผิดหวังในด้านความรักมาก่อนเนี่ยตัวท่านต้องศึกษาให้ละเอียดลึกซึ้งนิดนึงนะว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาโสดจริงหรือเปล่าเขาเคลียร์เรื่องเดิมได้แล้วจริงหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะครับว่าดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย หากตัวท่านศึกษาแบบไม่ละเอียดไม่ดีจริง ท่านอาจกลายเป็นความรักแบบลับๆของคนอื่นก็เป็นได้นะ และจะนำพาชีวิตไปสู่ความเศร้าโศกเสียใจนะครับ ดังนั้นศึกษาให้ดีนะครับ มีโอกาสที่ดีก็จะพบคู่ครองที่จะมาเจอกันในครั้งนี้เนี่ย ก็จะพาดวงชีวิตคู่ครองของท่านเนี่ยไปเป็นแบบคู่รักเศรษฐีในอนาคตก็เป็นได้เช่นกันนะ ดังนั้นย้ำครับ ใครเข้ามาณช่วงเวลานี้ก็ต้องศึกษาให้ละเอียดให้เต็มที่นะครับผม
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับผลทำนายของลัคนาราศีของท่านนะ และก่อนจากกันไปครับ ด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมเกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นั่นเองนะครับ ก็อยากจะขออวยพรให้กับทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับ ให้พวกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะ มีโชคลาภมีสุขภาพที่ดีนะครับ ขอให้ผลบุญกุศลที่ท่านผู้ชมได้ทำมานะครับ จงแปรผลไปเป็นเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาแบบทวีคูณกันไปนะครับผม โอเคครับ คลิปหน้ามีอะไรเด็ดก็รอติดตามรับชมกันด้วย วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ